สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Thai Herb at Home มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนี่เลยนะคะ ต้นข้างหลังนี้ค่ะแบบตื่นเต้นมากๆนะคะ หลังจากที่ได้โพสต์คลิปของว่านชักมดลูกตัวผู้นะคะให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ วันนี้มนก็มาตามหาว่านชักมดลูกตัวเมียนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อยากจะรู้จักหน้าตานะคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ วันนี้เลยค่ะได้มาที่บ้านของญาตินะคะ เขาบอกว่าน่าจะใช่นะคะ เราดูจากภาพแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหน้าตาหน้าตาเราเห็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันใช่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาขุดให้กับเพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบที่เป็นว่านชักมดลูกตัวเมียหรือเปล่านะคะยังไงแล้วก็เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe ช่อง Thai Herb at Home ด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจกับทางทีมงานได้ทำคลิปดีๆออกมาให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้เราไปชม ต้นว่านชักมดลูก แล้วก็ชมหัวของว่านชักมดลูกกันนะคะเพื่อนๆไปกันได้เลยค่ะ Let's go.
ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอสำรวจใบลำต้นกันก่อนค่ะว่าจะใช่ว่านชักมดลูกตัวเมียที่ตามหาหรือเปล่านะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องมาติดตามตอนที่เราขุดเจอหัวกันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มาลุ้นกันค่ะ
นี่เลยนะคะเพื่อนๆต้นของว่านชักมดลูกนะคะ <laughs> เราก็เดานะคะว่าอาจจะใช่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะมาขุดกันเลยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ เอาต้นนี้ออกก่อนนะคะ
ดินก็จะขุดยากกันสักหน่อยนะคะ เพราะฝนตกไม่เยอะค่ะ เบาบางเอามากๆเลยค่ะ ต้องใจเย็นๆในการขุด พอได้ออกแรง แล้วก็เริ่มร้อนเลยค่ะเพื่อนๆ แดดอ่อนๆนะคะ แต่ก็ร้อนน่าดูเลยค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าว่านชักมดลูกเนี่ย เราจะใช้ตัวเมียเท่านั้นค่ะ ตัวผู้เราจะไม่ใช้ทำยานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นว่านชักมดลูกตัวเมียแล้ว แล้วก็เพื่อนๆก็อยากจะทราบใช่ไหมคะว่าสรรพคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาฟังกันคร่าวๆค่ะ ดูแลรักษาอาการที่มักเกิดจากการทำงานผิดปกติของฮอร์โมนเพศหญิง เช่น มดลูกพิการประจำเดือนมาไม่ปกติ อาการตกขาว ปวดท้อง ปวดประจำเดือน ขับน้ำคาวปลา ช่วยให้มดลูกเข้าอู่หรือเข้าที่ มดลูกฟื้นตัวได้เร็วขึ้นค่ะ รักษาเลือดออกจากมดลูกหลังคลอด รักษามดลูกอักเสบค่ะ รักษาอาการอย่างอื่นเช่น อาหารไม่ย่อย ริดสีดวงทวาร ปัสสาวะกระปิดกระปลอย ไส้เลื่อน ช่วยป้องกันมะเร็งชนิดต่างๆ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวแลดูสดใส ช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ค่ะ เห็นแง่งๆแบบนี้ออกมาก็หวั่นๆอยู่ค่ะว่าจะใช่ว่านชักมดลูกตัวเมียหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ มาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆค่ะ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมมากเลยนี่ อ้าว มันอยู่ตรงนี้ด้วย
หลังจากที่ขุดเจอหัวแบบนี้แล้วนะคะ ความแตกต่างก็เริ่มมาค่ะ ว่านชักมดลูกตัวเมียหัวจะกลมและไม่มีแง่งหรือแขนง แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะมีแง่งหรือแขนงที่สั้นค่ะ เมื่อดูจากสีที่มนขุดโดนเมื่อกี้นะคะ ก็ไม่ได้เกิดเป็นเส้นรอบวงสีม่วงเข้มเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ สมุนไพรชนิดนี้คือ ขมิ้นขาวค่ะเพื่อนๆ เพราะมีใบเป็นขมิ้นนะคะและมีแง่งสีขาว สีด้านในตรงกลางออกสีเหลืองรอบๆค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ แขนงหรือแง่งก็คล้ายๆกับขมิ้นชัน ขมิ้นอ้อยเลยค่ะเพื่อนๆ ขมิ้นขาวเป็นพืชสมุนไพรที่น้อยคนจะรู้จักค่ะ จึงเป็นสมุนไพรที่หลายๆคนมองข้าม สรรพคุณของขมิ้นขาวช่วยขับลมในลำไส้ ช่วยป้องกันมะเร็งน้ำต้มขมิ้นขาวมีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการหลั่งของน้ำดีค่ะ ใช้รักษาอาการน้ำในถุงน้ำดีได้ค่ะ และโรคกระเพาะอาหารก็รักษาได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าทานแบบสดนะคะ จะช่วยขับลม แก้ท้องอืด ขมิ้นขาวสดเมื่อทาน ร้อย กรัมนะคะ จะให้วิตามินซีถึง สิบหก มิลลิกรัมค่ะ ถ้าเทียบกับขมิ้นชันแล้วนะคะ วิตามินซีเพียง สิบสอง มิลลิกรัม ก็ถือว่าขมิ้นขาวมีวิตามินซีเยอะกว่านั่นเองค่ะ ประโยชน์ค่ะ เงาสดนำมารับประทานเป็นผักสดร่วมกับน้ำพริก หรือนำไปยำแกงก็ได้นะคะ สำหรับผู้นิยมรับประทานอาหารแนวสุขภาพส่วนใหญ่แล้ว ก็จะรู้จักขมิ้นขาวกันเป็นอย่างดีค่ะ เพราะมีประโยชน์ด้านการดูแลด้านสุขภาพค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราขุดมาแล้วเป็นเง่าอ่อนๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจและเอาไปทิ้งนะคะเพื่อนๆ สามารถใช้รับประทานเป็นผักสดได้ และรวมไปถึงต้นอ่อนช่อดอกอ่อนเลยนะคะ เป็นผักแนมน้ำพริกลาบ หรือเมนูที่มีความเผ็ดตามความชอบได้เลยค่ะ โอ้โห เพื่อนๆคะ นี่เง่าเดียวนะคะเพื่อนๆ ได้เยอะมากขนาดนี้เลยค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะที่เราสังเกตได้ว่า จะเป็นหัวของเขานะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกแง่งต่างๆนะคะเพื่อนๆ ที่อยู่รอบๆค่ะ เนี่ยค่ะ พวกแง่ง แง่งทั้งหมดนี้นะคะ แต่ที่เราเห็นปกติเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นแง่งที่อยู่รอบๆนะคะ รอบๆหัวเขาอีกทีหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตใบนะคะ ใบเขาก็จะคล้ายๆกับว่านชักมดลูกตัวผู้เลยนะคะ แต่ว่าดูตรงกลางใบค่ะ จะเป็นสีเขียวล้วนเลยนะคะ ใบเขาลักษณะก็จะออกคล้ายๆใบขมิ้นด้วยนะคะเพื่อนๆ จะออกเป็นสีเขียวล้วน แต่ว่าพอเราดมในส่วนของใบค่ะ ความหอมจะคนละแบบนะคะ โอเคค่ะเพื่อนคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะได้ อ่า ออกคลิปออกไปนะคะในเรื่องของว่านชักมดลูกตัวเมียนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ได้ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนท่านหนึ่งนะคะได้มาถามว่าเอ๊ะใช่ตัวเดียวกับขมิ้นขาวหรือเปล่านะคะ มนก็ไปศึกษามาเพิ่มเติมปรากฏว่ากลายเป็นขมิ้นขาวนะคะ เพื่อนๆไม่ได้เป็น ว่านชักมดลูกตัวเมียนะคะ แล้วก็ขมิ้นขาวจริงๆแล้วเขาก็มีสรรพคุณและประโยชน์นานับประการเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เข้าใจไปในทางที่ถูกต้องนะคะว่าที่มนทำการขุดไปเมื่อวานนะคะ เป็น ขมิ้นขาวนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่านชักมดลูกตัวเมียนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ เราจะนำว่านชักมดลูกตัวเมียมาให้เพื่อนๆดูให้จงได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นช่วงไหนเวลาไหนแล้วแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe ช่อง Thai Herb at Home ไว้ก่อนนะคะ ช่องนี้ช่องเดียวเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ติดตามผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน ได้ศึกษาค้นคว้าสมุนไพรดีๆของไทยเรามาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ให้กำลังใจกันดีมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมๆกับ ขมิ้นขาวนะคะ สรรพคุณล้นเหลือมากเช่นเดียวกันนะคะ ไว้เจอกันในครั้งหน้าคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ